สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิก วันนี้จะมาพรวนพวกนี้นะครับหญ้าออกนะครับ เห็นไหมครับเขาเจอปุ๋ยคอกเข้าไป แล้วก็จะงามเดี๋ยวเราก็จะเอาหญ้าออกแล้วก็ปักไม้ค้ำก่อนอื่นต้องมาดูอุปกรณ์เหมือนเดิมครับจอบพรวนคู่ใจ ตัวนี้นะครับแล้วก็ อ่า เห็นไหม จอบพรวนแล้วก็เราจะใส่ปุ๋ยคอกทีหลังนะครับ แล้วเราก็พรวนเสร็จพรวนพรวนให้ไล่ออกมาเลยเอาหญ้าออกให้หมด
เริ่มกันเลยครับ ก็สับๆไปก่อน สับๆให้ดินเขานุ่ม จากแข็งๆนุ่มมันก็จะเอาออกง่ายครับ นะครับเห็นไหมครับ ค่อยๆเอาออกไป ขั้นตอนนี้ก็จะใช้แรงนิดนึงนะ ก็คล้ายๆ เอาพวกเห็บหมาออกนะครับถ้าออกได้มันก็จะสบายนะครับ กว้างๆออกมา รากที่ สูญเสียไปนะครับ ยังไม่ได้บำรุงเอาอะไรนะครับ โอเคตัวนี้ ผมปลูกทำต่อนะครับ เดี๋ยว รากที่กำลังบำรุงเสร็จ เราบำรุงให้ งามอีกรอบก็จะเปลี่ยน ครับก็จะเปลี่ยนสายพันธุ์ ตอที่ใช้นี่ก็ตอ บิวมองนะครับ เขาทนแล้วก็เจริญเติบโตได้ดี ลากจุก กบเข้าไปเดี๋ยวเขาก็สร้างใหม่ครับ สับๆให้นุ่มก่อน สับๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวรากหญ้าก็ออกเอง เนี่ย เขาก็เอาดินไว้เอาหญ้าออก จริงๆพวกนี้ถ้าดูแลมาตั้งแต่แรกก็ไม่เป็นไรนะครับแต่อันนี้ผมไม่ได้ดูแล ก็พวนๆแตะ แล้วต่อไปเราก็จะใส่ปุ๋ยคอก รอบๆนะครับรอบๆบริเวณนี้นะครับ นี่ใช้ได้ โอเคนะครับเสร็จไปแล้วหนึ่งต้น หนึ่งต้นครับต้นนี้เราก็ทำมาแล้วครับ นี่ก็ทำแล้ว ค่อยทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนสายพันธุ์ครับ
ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ปุ๋ยคอก ของเรา ใส่ไปได้เลยวันนี้ลืมเอาโดโลไมต์มาครับ เดี๋ยวค่อยมาใส่ทีหลัง
แบบนี้ครับ ไม่ต้องไปใส่ตรงกลางนะครับ ปักไม้ก็ปักข้างๆ ไอ้เจ้า ถุงถุงปลูกนะถุงดินปลูกของเขานะเสียบลงไปข้างๆนะแต่ตอนนี้รากเขาเดินออกมาไกลแล้ว น่าจะโดนอยู่ แต่ไม่เป็นไรก็คล้ายๆพรวน เดี๋ยวเขาก็ สร้างรากใหม่ขึ้นมาเองนะครับ ดูอีกหลุม ไม่ต้องไปใส่ที่โคนครับ
พอเสร็จเรียบร้อยครับ นี่นะครับการปลูกแบบ ต้อมสุรเดชทำแบบนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืม กด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ